อีกหนึ่งเรื่องนะคะ ประธานสโมสรสุโขทัย FC ก็ได้มีการมอบอาหารกล่องมื้อเที่ยงบรรเทาความเดือดร้อนให้กับผู้ที่ได้รับผลกระทบจากโรคไวรัสโควิด -19 ค่ะ นางอนงวรรณเทพสุทิน อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะคะ ในนามของประธานสโมสรสุโขทัย FC พร้อมด้วยนายวิรุณพรรณเทวีผู้ว่าราชการจังหวัดสุโขทัย นางกนกพรพรรณเทวีนายกเหล่ากาชาดจังหวัดสุโขทัยนะคะ แล้วก็นายมนูพุกประเสริฐ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุโขทัย แล้วก็ผู้บริหารสโมสรสุโขทัย FC ได้ร่วมกันมอบอาหารกล่องมื้อเที่ยงช่วยบรรเทาความเดือดร้อนให้กับผู้ที่ได้รับผลกระทบจากไวรัสโควิด -19 ตลอดช่วงเดือนสิงหาคม ซึ่งเป็นในช่วงของเทศกาลวันแม่ ก็มอบกันไปจนถึงวันที่ 31 สิงหาคม 2564 เลยค่ะ
เนี่ยฮะบรรยากาศแบบนี้แหละมีทั้งอาหารกล่องอาหารกลางวันนะฮะมีผลไม้มีเจลแอลกอฮอล์มีหน้ากากอนามัยนะครับก็มามอบกันที่บริเวณ ช็อปสโมสรสุโขทัย FC หลังเก่านะฮะในตัวเมืองสุโขทัยเส้นบายพาสตรงข้ามปั๊มปตท.นะครับทางด้านของท่านอนงวรรณเทพสุทินนะครับประธานสโมสรสุโขทัย FC เนี่ยบอกครับว่าคนสุโขทัยก็เป็นคนส่วนหนึ่งที่ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 จึงได้มีการปรึกษากับท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมในฐานะเป็นแม่บ้านนะครับก็เลยออกมาดูแลผู้ที่ได้รับผลกระทบอย่างเช่นคนทำงานคนที่มีจิตอาสาที่ออกมาช่วยเหลือนะฮะก็นำอาหารแล้วก็เป็นของหวานเป็นผลไม้เนี่ยนะฮะมามอบเป็นกำลังใจนะครับขอความร่วมมือประชาชนนะฮะให้ดูแลตัวเองแล้วก็ใช้มาตรการสวมใส่หน้ากากอนามัยเว้นระยะห่างอย่างเคร่งครัดนะครับส่วนเมนูอาหารเขาบอกว่าเปลี่ยนทุกวันฮะก็มีหลากหลายเมนูอร่อยเลยมอบตั้งแต่วันแม่นะฮะ12
ค่ะ
สิงหาคม
ค่ะ
ยาวไปจนถึงสิ้นเดือนครับ31 สิงหาคมนี้ครับ